สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาเข้าในเมืองเด้อค่ะ พอดีสิไปหาน้องสาวกับสิไปหาหลานสาว เอาบักเชอรี่กับเอ่อผักกระถินกับหัวปีไปฝากเขาค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อจ้า อุ้ยเห็ดอีหยังค่ะ
เก็บผักกระถิน
อู้ผักกระถินทำไมเยอะจังเลยพุ่นน่ะนี่
อ๋อเอาเก็บเอาหมากมันก่อน
ป๊าดเบิ่งผักกระถิน
หลายโพดที่นี่
พุ่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ
เอ๊ะ
ป๊าดนู่นดิเกาะลงมาอีก
คุณ มันอ่อนอยู่กับมี
เต็มเลยเอา
มันบ่ทันแก่หมด
พุ่นน่ะ แก่ๆทั้งนั้นเลยผักกระถิน
ผักขิน เขาเรียกว่าเป็น
สตอ
สตออีสานคือผักกระถินนี่แหละ
มิดซีรีส์ดับบี้ไปใส่ห่า
ไปสำรวจ
คุณ
ป๊าดบักเชอรี่ค่ะ ดกอีกแล้วค่ะ เมื่อวานเนี่ยก็เก็บมื้อนี้ก็เก็บ เก็บไปอีกก่อนค่ะ นี่เสียดายมันค่ะพุ่นน่ะ โอ้มีแต่หน่วยแดงๆ กำลังงามเลยกำลังกินเลยค่ะ ทั้งนกทั้งกระรอกมากิน อันนี้เหลือนกเหลือกระรอกกินค่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปอีกก่อนค่ะมื้อนี้โอ้ยหลายคักพุ่นน่ะ ป๊าด บักเชอรี่มีแต่หน่วยลูกสุกๆเลยค่ะบักเชอรี่ค่ะ
ป๊า ด
พี่น้องค่ะหลายคัก อันนี้เก็บมารอบที่เท่าใดละบุนี่ เต็มตะกร้าเลย เชอรี่สดๆ จากต้นค่ะผักกระถินก็จากต้นเด้ค่ะนี่ ผักกระถินสดๆ นี่ โอ้ยหลายคักผักกระถินของเฮาพุ่นน่ะ ป๊าดมาเอาเด้อค่ะ หยิบได้เลยนะคะ ใครอยากหยิบก็หยิบเลยผักกระถินของเฮาป๊าด เอามากินกับตำส้มเอาไปใส่ทอดไข่นี่เป็นสตออีสานอย่างดีเลยค่ะนี่ ผักกระถินของเราค่ะโอ้ยเยอะจังเลยกำลังกินเลยนี่ ป๊าด หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักกระถินค่ะผักกระถิน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาเข้าในเมืองเด้อค่ะ พอดีสิไปหาน้องสาวกับสิไปหาหลานสาว เอาบักเชอรี่กับเอ่อผักกระถินกับหัวปีไปฝากเขาค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อจ้า ของฝากจ้าของฝากเอาไปฝากน้องสาวกับหลานนี่ บักกระถินผักกระถินกับ เชอรี่ อ่า บักเชอรี่ของเฮาอุ้ย เชอรี่แล้วก็บักหัวปีนี่ ปีกล้วย เชอรี่สดๆค่ะกระตาหนึ่งเลยค่ะ ของฝาก จากบ้านนาค่ะ แล้วมาถึงบ้านหลานละเดี๋ยวจะพาเดินไปข้างในค่ะ มาแล้วไปไหนกันเนาะบัดนี้ มาแล้ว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 
อันนี้อะไรอ๋อ
นี่นี่ไงอู
อันนี้อู้
บักเชอรี่พุ่นน่ะ
เชอรี่อันนี้เป็นเชอรี่ธรรมชาติปลูกเอง
นี่เชอรี่ เป็นยังไงคะ อร่อยไหม <laughs>
เบี้ยว
ยังไงไปดูก่อนว่าทำอะไร เดี๋ยวป้าแดงจะไปดูก่อนว่าทำอะไร อุ้ยป้าด อันนี้
นี่ค่ะ
นิติ
นี่นี่จะมีหอยหอยนี่อยู่ตรงนี้
ไหน
ยังไม่ได้ทำเลยเพิ่งซื้อมา
โอ้ หอย
มีหอยมีหอยหอยหวานนี่ค่ะหอยหวานมาหอยหวาน
โอ้บักหอยหวานเออบักหอยหวาน แล้วก็บักอะไรอีก
กุ้ง
ว้าว ได้กินกุ้งแล้วซีฟู้ด
แล้วก็ อะไรอ่ะกุ้ง แล้วก็ปลาหมึก
คุณนะ ได้กินปลาหมึก
ปลาหมึกกระดอง แล้วก็หอย
อ๋อ
หอยนางรมด้วยนี่นี่นี่
โอเค เดี๋ยวจัดการทำกันเลย
หอยนางรม
หอยนางรมก็มี
ใช่
ปลาหมึก ปลาหมึก ทำอะไรเนาะนี่ ยำเหรอ
ไม่ก็ลวกจิ้มธรรมดาเลยทำเป็นเมี่ยง
โอ้ลวกจิ้ม อุ้ยมาเลย มาแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามาแล้ว
มามาไปโรงเรียน
อืม ลืมเอากระเป๋ามาให้ แล้วอีกคนนึง สวัสดีค่ะ มีอะไรมา
ป้าดบักเชอรี่เยอะแยะ
ฝาก ป้า ดคุณน่ะบอกอันนั้นน่ะอุ้ยทำอะไรล่ะเนี่ย
แกะกุ้งจ้า
แกะอีกกุ้ง อืม คุณเด เดี๋ยวนี้นะอีหยังก็เป็นคลิปเบิดคุณเด <laughs>
มาต้องเอายังมาส้มทบ
อุ้ยเบิ่งด้วยค่ะ
ก็อาหารบานๆ
ดอก
อันนี้กุ้งอันนี้บัก
มาละเด็ด
คือว่าเอิญมานี่คือเอิญมากินเลยว่าเถอะ
หัวมัน ป้าดแผนกเห็ดคุณนะ
แล้วก็สด
เออ แมน
เบิ่งกุ้งแค่โลละสองร้อยแปดสิบมันมีแต่โตบักใหญ่
นั่นน่ะ ไปซื้อคุณน่ะ
บ่เคยไปจักเทียนบ่ได้ไป
เออบ่เคยไป
มาแล้วนี่มา
สวัสดีค่ะ
มีอะไรอีกนะ
สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะ คนนี้ชื่ออะไรคะ นึกว่าคนนี้อะคะ
โนว่ากับเนย่า
จำไม่ได้หรอก
มาแล้วอาหารของเราค่ะ อีกกุ้งปลาหมึก หอยนางรม กระถิน หอยหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ด ผักสดๆค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาเลโก้มาให้
น่ากินมากเลยค่ะ ชิมมึงด้วยค่ะอู้ว่ามันสิแซ่บบ่อู้เป็นตาแซ่บให้
อะไร อันนี้มันเหี่ยวแล้วนะเดี๋ยวนะ ใช่ไหมมี
นี่คอเลสเตอรอลสูงเด่น หอยแมลงภู่ โอ้หอยอันนางรม
มามาแม่เก็บให้ ทำไมมันเหี่ยวแบบนี้มันรั่วหรือเปล่าเนี่ยหนูว่า
อืม โอ้ย มากินเบิ่งกันเลยค่ะมื้อนี้ อีกจุ้ง อีจุ้ง
โนว่า
อีกุ้ง อีกุ้ง
มีย่า
อุ้ย นี่กุ้ง กุ้งซีฟู้ด ชึบ นี่ โอ้ตัวใหญ่ๆ
ถ่ายรูปออกมาน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยโนว่าน่ารักมาก
อื ม
อันนี้ไอ้ถั่วตัดเนาะไม่ใช่ถั่วตัด
เลย
ครับ
น่ารักมากเลย
โอ้โหหนูใช้มือเลยเหรอลูก
แซ่บจัง
แซ่บบอ
อืม
แซ่บบอ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ทำไมนะหรือว่าเป็นแบบนั้น
อร่อยไหมคะ แซ่บบอ
บอกว่าแซบจ้าแซบจ้า พูดสิแซบแซบเออเก่งมาก
เก่งไหมคะคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องนี่พี่เหรอ
โนว่า
มีมาแล้ว
แต่ว่าตักมากินเลยอ่ะโม ตักเป็นคำๆมาเลย
นู้นเจ้าภาพวันนี้
อืมอร่อยมากเลย
ขอบใจเจ้าภาพเด้อ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยขอให้เจ้าภาพจงเจริญพุ่นแล้วนี่เจ้าภาพปาดเอาเรือนมาเบิ่งดิมียังได้พุ่นน่ะอุ้ย
หาผสมแก้ว ถ้าโบยากก็อีส่วนมากินบาร์บีคิวแต่ว่ามันก็น่าอีอีกโดนอยู่บาร์บีคิว
อืม
หน้าหนาวก่อน มันฮ้อนช่วงนี้นะ
หน้าหนาว
มันกว่าอี
อุ้ยเป็นตาแซ่บมากๆเลยค่ะ อีกุ้งปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ด หอยหวาน เผ็ดเป็นเมี่ยงค่ะ เมี่ยงซีฟู้ด น่ากินมากเลยผักกระถินนี่ผักกระถินที่เก็บมาให้ผักกระถินที่เก็บมาจากบ้านนะคะ เอามาแกะเนี่ยก็มากินกับหอยนางรมพอดีเลย แซ่บๆสดๆเลยค่ะ เมี่ยงซีฟู้ดสดๆแซ่บๆเลย น่ากินมากๆเลย